ก็ได้เข้าฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับซูเปอร์แมนภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดจากฝีมือของผู้กำกับเจมส์ กัน และนักแสดงดาวรุ่งอย่างเดวิด คอเรนสเวตที่รับบทนำ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆ และนักวิจารณ์เป็นอย่างมาก ด้วยการกลับไปหาแก่นแท้ของซูเปอร์แมนนั่นคือความใจดีและการเป็นแรงบันดาลใจ เขาคือฮีโร่ที่นำแสงสว่างสู่ผู้คน นี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของจักรวาล DCU ที่มีเรื่องราวเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ และมีตัวละครอื่นๆที่อาจปรากฏตัวเป็นคาเมโอเพื่อปูทางสู่เรื่องราวใหญ่ต่อไป เมื่อพูดถึงซูเปอร์แมน เขาคือชายสวมชุดสีน้ำเงินแดง พร้อมผ้าคลุมพลิ้วไหว และตราสัญลักษณ์ตัว S บนหน้าอก เป็นฮีโร่ต้นแบบและฮีโร่คนแรกที่บุกเบิกวงการ อีกทั้งยังยืนหยัดเคียงคู่กับโลกใบนี้มานานมากกว่า 87 ปีแล้ว แต่ถึงแม้เขาจะแข็งแกร่งเพียงใด การเดินทางของเขาบนจอเงินกลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ภาพยนตร์ซูเปอร์แมนแต่ละเวอร์ชั่นต่างก็มีความท้าทายในแบบของตัวเอง บางเรื่องขึ้นหิ้งจนเป็นตำนาน บางเรื่องก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก วันนี้เราจะมาแกะรอยการเดินทางของบุรุษเหล็กในโลกภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคบุกเบิกสู่ตำนานที่ครองใจ และการพยายามตีความใหม่ในหลากหลายมิติ จนกระทั่งการกลับมาของเขาในยุคสมัยใหม่กับหนังเรื่องซูเปอร์แมน เรามาดูกันว่าแต่ละเวอร์ชั่นใครรับบทเป็นซูเปอร์แมน พวกเขามีเรื่องราวอย่างไร แล้วทำไมซูเปอร์แมนคนล่าสุดถึงเป็นที่น่าจับตามองขนาดนี้ หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะมีหนังซูเปอร์แมนบนจอใหญ่ เราก็มีซีรีส์ภาพยนตร์ในยุค 40 และ 50 ที่มีนักแสดงอย่างเคิร์ก เอลิน และจอร์จ ลีฟ ที่สวมบทบาทมาก่อน ซึ่งเป็นการปูทางให้ฮีโร่คนนี้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่เมื่อพูดถึงซูเปอร์แมนบนจอเงินที่สร้างภาพจำให้คนทั้งโลก ต้องยกให้เขาคริสโตเฟอร์ รีฟ ผู้รับบทซูเปอร์แมนในภาพยนตร์ซูเปอร์แมนทั้ง 4 ภาค แต่วันนี้เราจะพูดถึงเพียง Superman The Movie และซูเปอร์แมน 2 ซึ่งถือเป็นยุคทองของบุรุษเหล็กบนจอใหญ่ ผู้รับบทซูเปอร์แมน คริสโตเฟอร์ รีฟ นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ในวงการ เขาคือผู้มีความสามารถถ่ายทอดสองบทบาทได้อย่างไร้ที่ติ ทั้งความยิ่งใหญ่ของซูเปอร์แมน และความซุ่มซ่ามขี้อายของคลาร์ก เคนต์ เขาคือซูเปอร์แมนที่เดินออกมาจากหน้ากระดาษคอมิกอย่างแท้จริง เนื้อหาใน Superman The Movie ปี 1978 หนังเล่าถึงจุดกำเนิดของซูเปอร์แมนอย่างละเอียด ตั้งแต่การล่มสลายของดาวคริปตัน การที่เขาถูกส่งมายังโลก การเติบโตในฟาร์มของครอบครัวเคนต์ การค้นพบพลังและการเป็นฮีโร่ในเมืองเมโทรโพลิส พร้อมเผชิญหน้ากับวายร้ายคนแรกอย่างเล็กซ์ ลูเทอร์ผู้ชั่วร้าย ซูเปอร์แมน 2 ในปี 1980 และเป็นอีกครั้งที่ซูเปอร์แมนต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อนายพลซอสและสมุนผู้รอดชีวิตจากคริปตันมาถึงโลก พร้อมพลังเหนือมนุษย์เช่นเดียวกับเขา ที่มาสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และเขายังต้องเลือกระหว่างความรักกับโลอิสเลน หรือหน้าที่ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ หนังสองภาคนี้คือการนำเสนอแก่นแท้ของซูเปอร์แมนในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด นั่นคือความหวัง ความดีงาม และการเสียสละ ซึ่งสื่อได้ว่าซูเปอร์แมนคือสัญลักษณ์ที่สูงส่ง เป็นแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ทำความดี และเชื่อในสิ่งที่ดีงาม อีกทั้งเทคนิคพิเศษในยุคนั้นที่ทำให้ผู้ชมได้ตื่นเต้นกับการได้เห็น มนุษย์สามารถบินได้ สร้างความตื่นตะลึงและมอบความรู้สึกมหัศจรรย์ให้กับผู้ชมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และสาเหตุที่ทำให้เวอร์ชันนี้กลายเป็นที่น่าจดจำคือ คริสโตเฟอร์ รีฟ ที่ได้แสดงบทบาทซูเปอร์แมนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งความสง่างามเมื่อเป็นฮีโร่ และความเปราะบางเมื่อเป็นมนุษย์ เพลงธีมที่เป็นเอกลักษณ์ของซูเปอร์แมนที่ได้จอห์น วิลเลียมส์ประพันธ์ให้นั้น ยังคงถูกจดจำและสร้างความฮึกเหิมจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งหนังชุดนี้ได้วางรากฐานให้กับซูเปอร์ฮีโร่ในยุคต่อมา และยังเป็นจุดอ้างอิงสำหรับซูเปอร์แมนในทุกเวอร์ชั่น แม้ว่าจะมีภาคต่อที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ดีนักอย่างซูเปอร์แมน 3 และซูเปอร์แมน 4 แต่ยังไงสองภาคแรกนี้ก็ยังคงอยู่ในใจแฟนๆตลอดไป หลังจากยุคของคริสโตเฟอร์ รีฟ ซูเปอร์แมนก็หายไปจากจอใหญ่ไปนาน จนมาถึงปี 2006 ไบรอัน ซิงเกอร์ ผู้กำกับ X-Men ได้นำซูเปอร์แมนกลับมาอีกครั้งในภาพยนตร์ Superman Returns ผู้รับบทซูเปอร์แมน แบรนดอน เลา เขาได้รับเลือกมาเพราะมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับคริสโตเฟอร์ รีฟ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเวอร์ชันคลาสสิก อีกทั้งเขายังมีความสามารถในด้านการแสดงที่มากล้น เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจในคาแรคเตอร์ของซูเปอร์แมน เนื้อหาหลักใน Superman Returns หนังจะดำเนินเรื่องต่อจากเหตุการณ์ใน Superman 2 โดยซูเปอร์แมนหายตัวไปจากโลกเป็นเวลา 5 ปีเพื่อค้นหาเศษซากดาวคริปตัน และเมื่อเขากลับมา โลกก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ลูอิสเลนก็มีชีวิตใหม่และลูกชาย ทำให้เขาต้องปรับตัวกับโลกใหม่ที่เปลี่ยนไป พร้อมกับเผชิญหน้าแผนร้ายของเล็กซ์ลูเทอร์อีกครั้ง หนังพยายามสำรวจประเด็นของการกลับมาของฮีโร่ในตำนาน ว่าเป็นเรื่องที่หนักอึ้งเพียงใด ทั้งสำหรับตัวฮีโร่เองและผู้คนที่รอคอย อีกทั้งซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้จะมีความรู้สึกที่โดดเดี่ยว และต้องเผชิญกับผลกระทบจากการตัดสินใจในอดีต รวมถึงการใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ได้ หนังเต็มไปด้วย Easter eggs และกลิ่นอายที่ชวนให้นึกถึงหนังของคริสโตเฟอร์ รีฟเพื่อเอาใจแฟนคลับเก่า และเป็นจดหมายรักถึงเวอร์ชันคลาสสิก สาเหตุที่เวอร์ชันนี้ได้รับคำวิจารณ์ผสมผสานในข้อดีของหนังนั้น หนังมี visual ที่สวยงาม งานสร้างอลังการ และนักแสดงหนุ่มอย่างแบรนดอน เราก็สามารถถ่ายทอดความอ่อนโยนของซูเปอร์แมนได้ดี อีกทั้งยังมีฉากกอบกู้เครื่องบินตกที่เป็นที่น่าจดจำ แต่ก็มีข้อเสียคือบทของภาพยนตร์ที่ค่อนข้างช้า เน้นความดราม่ามากกว่าแอคชั่น ทำให้บางคนรู้สึกเบื่อหน่าย และพล็อตที่เกี่ยวกับลูกชายของลูอิสเลนก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในหมู่แฟนๆ ซึ่งทำให้โดยรวมแล้ว Superman Returns เป็นความพยายามที่จะนำความหวังแบบคลาสสิกกลับมา แต่ก็ยังติดอยู่ในเงาของตำนาน และไม่สามารถสร้างทิศทางใหม่ที่ชัดเจนได้ หลังจาก Superman Returns ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร Warner Brothers ก็ได้ตัดสินใจรีบูตแฟรนไชส์อีกครั้งในทิศทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยอยู่ในจักรวาลที่เรียกว่า DC Extended Universe และผู้ที่มารับบทซูเปอร์แมนคือเฮนรี่ คาวิล เขาสวมบทบาทซูเปอร์แมนที่มีรูปลักษณ์สมจริง แข็งแกร่ง บึกบึน และดูเป็นผู้ใหญ่ เนื้อหาหลักใน Man of Steel ปี 2013 ที่กำกับโดยแซ็ก สไนเดอร์นั้น จะเล่าจุดกำเนิดของซูเปอร์แมนในโทนที่มืดมนและจริงจังมากขึ้น การตั้งคำถามในการมีอยู่ของตัวตนเขาว่าเป็นมิตรกับประชาชนเพียงใด และการที่ต้องเผชิญหน้ากับนายพลซอสศัตรูจากดาวคริปตันที่หมายจะสร้างโลกนี้เป็นคริปตันดวงใหม่นำมาสู่การต่อสู้ทำลายล้างครั้งใหญ่ในเมือง Batman v Superman Dawn of Justice ในปี 2016 นั้น เมื่อซูเปอร์แมนต้องเผชิญหน้ากับแบทแมนผู้ที่มองว่าเขาเป็นภัยคุกคามจากต่างดาว สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งการเผชิญหน้าตัวร้ายอย่างเล็กซ์ลูเทอร์ที่บงการอยู่เบื้องหลังคอยชักใยให้ทั้งคู่ต้องปะทะกัน และท้ายที่สุดต้องต่อสู้กับ Doomsday ศัตรูอันทรงพลังและไม่อาจหยุดยั้งซูเปอร์แมนจึงเลือกที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องทุกคนในที่สุด Zack Snyder's Justice League ในปี 2021 เล่าเรื่องของโลกที่ขาดซูเปอร์แมนจากการเสียสละในภาพยนตร์ก่อนหน้า และการมาถึงของสเตเพนวูฟภัยคุกคามใหม่ที่ทำให้เหล่าฮีโร่คนอื่นๆ ต้องจับมือกันเพื่อปกป้องโลก จนท้ายที่สุดได้มีการชุบชีวิตซูเปอร์แมนขึ้นมาร่วมทีมกับเหล่าฮีโร่คนอื่น เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามที่เขาไม่อาจรับมือได้เพียงลำพัง โดยในจักรวาลนี้ หนังพยายามนำเสนอซูเปอร์แมนในบริบทของโลกที่สมจริงขึ้น มีการตั้งคำถามถึงผลกระทบจากการมีอยู่ของฮีโร่ระดับพระเจ้า ซึ่งซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ต้องแบกรับความรับผิดชอบอย่างหนัก และเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก รวมถึงการถูกมนุษย์หวาดกลัวและตั้งคำถามจนนำไปสู่การไม่ไว้วางใจในซูเปอร์แมน และในบางครั้งเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวและไม่เป็นที่เข้าใจจากมนุษย์ที่หวาดกลัวเขา สาเหตุที่เวอร์ชันนี้ได้รับเสียงตอบรับที่แตกแยกอย่างรุนแรง หนังมีฉากแอคชั่นอลังการยิ่งใหญ่ดุเดือด งานภาพและเสียงที่น่าประทับใจ การแสดงของเฮนรี่คาวิลที่มีรูปลักษณ์ทรงพลัง และการพยายามนำเสนอฮีโร่ในมุมมองมืดมนและซับซ้อนขึ้น ถือเป็นการทดลองสร้างซูเปอร์แมนในมุมมองใหม่ๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของโทนที่มืดมนเกินไป บทภาพยนตร์ที่เบาบาง และตัวตนของซูเปอร์แมนที่ขาดความหวังและแสงสว่าง ซึ่งต่างจากแก่นแท้ของซูเปอร์แมนที่หลายคนรู้จัก อีกทั้งการตัดสินใจบางอย่างของตัวละครที่ไม่เป็นที่ยอมรับของแฟนๆ เช่น ฉากการฆ่าตัวร้ายทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ซูเปอร์แมนในเวอร์ชันของเฮนรี่คาวิลถือว่าเป็นการทดลองที่กล้าหาญในการปรับซูเปอร์แมนให้เข้ากับยุคสมัย แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการรักษาสมดุล ระหว่างการตีความใหม่กับแก่นแท้ของตัวละคร หลังจากยุคของเฮนรี่คาวิลและความพยายาม reboot DCEU ที่ยังไม่ประสบผลเท่าที่ควร DC Studios ภายใต้การนำของเจมส์กันและปีเตอร์ซัฟฟราน ก็ตัดสินใจเริ่มต้นจักรวาลใหม่ที่เรียกว่า DCU หรือ DC Universe และภาพยนตร์เรื่องแรกที่จะเปิดประตูสู่จักรวาลใหม่นี้คือซูเปอร์แมนปี 2025 ที่ได้ผู้รับบทซูเปอร์แมนคือเดวิดคอเรนสเวตนักแสดงดาวรุ่งที่ได้รับเลือกให้มารับบทอันทรงเกียรตินี้ มีรูปลักษณ์ที่แฟนๆ ต่างเห็นว่าเหมาะสมกับการเป็นคลาร์กเคนต์หรือซูเปอร์แมน และดูคล้ายคลึงกับคริสโตเฟอร์รีฟในบางมุม อีกทั้งยังได้เจมส์ กันผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจาก Guardians of the Galaxy และ The Suicide Squad ที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนในการสร้างจักรวาล DC ขึ้นมาใหม่ ซูเปอร์แมนในปี 2025 นี้จึงเป็นมากกว่าแค่หนังซูเปอร์ฮีโร่แต่เป็นเหมือนบทใหม่ที่ DC Studios กำลังจะเขียนขึ้น เพื่อพาฮีโร่อมตะคนนี้กลับมายืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังอีกครั้ง จากการเดินทางผ่านยุคสมัยต่างๆของซูเปอร์แมนบนจอเงิน เราได้เห็นความพยายามในการตีความฮีโร่ผู้นี้ในหลากหลายมิติ ตั้งแต่ความหวังอันบริสุทธิ์ของคริสโตเฟอร์ รีฟ ไปสู่ความหนักอึ้งของแบรนดอน เราท์และความมืดมนของเฮนรี่ คาวิล ไม่ว่าซูเปอร์แมนจะถูกนำเสนอในรูปแบบใด สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ เขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความดี และความสามารถของมนุษย์ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความซับซ้อนและท้าทาย การกลับมาของซูเปอร์แมนในโทนที่สดใส และเป็นแรงบันดาลใจ จึงเป็นสิ่งที่โลกต้องการ เราคงต้องรอดูว่า SUPERMAN 2025 นี้จะสามารถเป็นก้าวสำคัญที่พาบุรุษเหล็กผู้นี้ กลับสู่จุดสูงสุดในใจของผู้ชมได้หรือไม่ คุณมีซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษ และคาดหวังอะไรจากซูเปอร์แมนคนใหม่ของเจมส์ กัน อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งกับผม Mr. Lu ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกภาพยนตร์ ซีรีส์ อนิเมะ มังงะ และทุกเรื่องราวในจักรวาลบันเทิงที่คุณและผมต่างก็ชื่นชอบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ